เสนองบประมาณ ของปี หกแปด นะเป็นวงเงิน เก้าหมื่น ล้านของกทมเนี่ยเราไม่มีการกู้เงินเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เงินเรียกว่าเท่ากับเงินประมาณการรายรับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเกินกว่านิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่าเราก็ยังมีภาระอีกเยอะเลยโดยเฉพาะภาระ บี ที เอส ซึ่งมันต้องมีการจ่ายเงินอะไรอย่างนี้นะเพราะเราคงต้องใช้อย่างระมัดระวังเลยเพราะว่ามันจะมีภาระหนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องมาอันนี้คงดูอย่างละเอียดรอบคอบครับแล้วก็เข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาต่อไปนะ
แล้วในปีนี้เอ่องบที่เสนอไปมีเน้นตรงไหนไหมคะหรือว่าเรื่องเรื่องไหนที่แบบจะ
จริงๆแล้วเราก็สำคัญเรื่องคุณภาพชีวิตนะจริงๆแล้วเนี่ยงบของกทมมันจะกระจายกระจายหลากหลายนะผมว่าจะเห็นว่าเส้นเลือดฝอยเราก็ยังสำคัญเราให้ลงไปเขตสองหมื่นกว่าล้านอ่ะเพราะเราเชื่อว่าปัญหาชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ที่เขตเยอะไม่เป็นเรื่องน้ำท่วมไฟแสงสว่างการศึกษาอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องเขตเยอะเพราะสัมผัสประชาชนเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องสิ่งแวดล้อมผมว่าเราก็กระจายแต่ว่าก็พยายามใช้อย่างระมัดระวัง
แล้วก็เรื่องโครงการใหญ่ๆที่จะเริ่ม
จริงๆแล้วมันก็มีพวกอุโมงค์ซึ่งมันมีโครงการใหญ่ๆต่อเนื่องอยู่พวกอุโมงค์ระบายน้ำพวกเขื่อนพวกโรงกำจัดน้ำเสียอะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นโครงการที่ต่อเนื่องไป
ผู้ว่ามีจะดูเรื่องตั้งผู้
อ๋อโอเคจริงๆแล้วนะไอ้เรื่องคณะกรรมการพิจารณางบประมาณเนี่ยเราเนี่ยเป็นฝ่ายถูกตรวจสอบนั้นเรานี่ไม่ขัดข้องเลยคือจะตั้งคนนอกคนในเนี่ยทางฝ่ายบริหารไม่มีไม่มีปัญหาแต่ว่าเป็นเรื่องสภาที่ต้องตกลงกันไงตอนนี้เราคงไม่ก้าวล่วงอันจริงแล้วเราก็งั้นก็แต่ว่าคุณวิโรจน์ก็ถามมาผมว่าผมไม่ขัดข้องเลย ไม่ได้อึดอัดผมไม่ได้อึดอัดอะไร
เหมือนเหมือนอึดอึดอัดไม่กล้าพูดอะไรอย่างนี้เขาเดี๋ยวจัดให้เขาว่าอย่างนี้
อ๋อไม่อึดอัดผมก็แบบไม่มีปัญหาเลยแต่ก็ให้สภาคุยกันเพราะเป็นเรื่องของสภาไงเรามันเหมือนกับเป็น เราไปกบเรื่องนายไม่ได้อะเขามาตรวจสอบเราใช่ไหมมันเราเราไม่มีอะไรก็โปร่งใสว่าอยากใครก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องสภาของเราเองเสนอในส่วนของเราก็เป็นข้าราชการทั้งหมดเราไม่ได้เอาคนนอกมาในส่วนของเราใช่ไหมแต่ส่วนของสภาเราก็เคารพเพราะฉะนั้นเราเองไปเลือกไม่ได้หรอกก็ต้องแล้วแต่ท่าน
ท่านว่าถึงเรื่องการทุจริต
อ่าโอเคก็ดีมากเลยนะก็ต้องขอบคุณทางหลายๆคนที่ให้ความสนใจนะทั้งทางทางท่านวิโรจน์และทางสส เอ่อทางก้าวไกลใช่ไหมผมว่าอันนี้คือสำคัญเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความไม่โปร่งใสยังมีอยู่นะมันอาจเป็นเรื่องที่แบบ เอ่อติดมานานนะแล้วก็ผลการสอบสวนก็เราก็ทราบตั้งแต่ปลายเดือนแล้วก็ขอบคุณทางคณะกรรมการสอบสวนที่ทำเสร็จในสามสิบวันก็มีมูลจริงว่ามีราคาสูงแล้วก็มีข้อกำหนดบางอย่างซึ่งเอ่อมัน เหมือนกับอาจจะเกินความจำเป็นไปนะอาจจะมีเรื่องการแข่งขันก็มีผู้เกี่ยวข้องซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราได้มีการย้ายไปแล้วสามคนนะเมื่อเดือนที่แล้วพอรู้ปุ๊บเราก็ย้ายทันทีเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับตรงนี้
มีสามในยี่สิบห้า
ไม่ไม่สามเนี่ยก็น่าจะน่าจะอยู่ในยี่สิบห้ารายใช่ไหมแต่สามคนเนี่ยคือคนที่เหมือนกับมีอำนาจโดยตรง นะก็รีบออกไปก่อนเพื่อจะได้ไม่มายุ่งเกี่ยวกับการสอบสวนแล้วก็มอบปลัดแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของงานประจำเพราะว่าเป็นฝ่ายราชการให้ปลัดตั้งคำสั่งในการดำเนินการทางวินัยนี่คนก็ถามเรื่องทุจริตใช่ไหมนี่จริงแล้วมันต้องเดินไปสองแทร็กคือของของเราเองเนี่ยเราต้องดูเรื่องวินัยเป็นหลักใช่ป่ะแต่เรื่องทุจริตเนี่ยเป็นคดีอาญาก็จะเป็นปปชปปทสตงเขาดำเนินการสองแทร็กขนานกันไปจริงๆแล้วเนี่ยเราคงเน้นเรื่องวินัยว่า ผิดยังไงทำตามระเบียบอะไรยังไงนั่นก็ต้องบอกว่าเราเอาจริงเอาจังแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนใจเรื่องนี้นะว่าเหมือนกับสปอตไลท์ต้องผมว่าที่ฝากอันนึงสำคัญเลยคือว่าที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นพรบจัดซื้อจัดจ้างซึ่งทุกหน่วยงานในประเทศไทยใช้กันด้วยกันหมดถูกไหมตั้งแต่ปีน่าจะหกสิบ หกสิบสองนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามันมีปัญหาช่องโหว่ไหนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะกทม ผมว่าก็ดีเลยครับที่จะร่วมกันเป็นแคมเปญใหญ่เลยนะทั้งท่านสสทั้งสภาทั้งสภาใหญ่สภากทมช่วยกันเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันสุดท้ายอาจต้องไปปรับแก้เรื่องระเบียบต่างๆก็ทางเราก็ขอลุยเต็มที่นะเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีการไปเอื้อ